เราทำจากเชือกกล้วยเหมือนกันนะคะ เส้นโบเราก็จะใช้ ทบครึ่งนะคะ ทบครึ่ง แต่งเส้นโบให้ดูรู้สึกว่ากลมๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ได้แจกันที่มีโบติดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆที่แล้วเราก็ตัดแต่งปลายเชือกค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้กาวเลยนะคะ กาว สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ได้แจกัน ที่มีโบติดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ที่การใช้งานเขาก็จะทนนานมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นไม้นะคะ เป็นไม้มะม่วงค่ะ แล้วเราก็เอามา ขัดเกลากลึงค่ะ สมทรงก็ได้เตรียมแจกันมา แจกันอันนี้ทำด้วยไม้มะม่วงนะคะ ส่วนเชือก ก็ทำจาก ศึกษาได้นะคะ เรื่องความรู้ เพราะว่าสมทรงจะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ร้อนแตะนะคะ ต่อไปเราก็จะทำเส้นโบนะคะเพื่อนๆ เหลือจากกระดาษที่เราเก็บตกนะคะ เมื่อเราทำงานส่งไปแล้ว เศษกระดาษก็ยังเหลือเป็นชิ้นงานมากมายเลย เราก็ใช้วิธีดัดแปลงสวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็ได้แจกันที่มีโบติดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆที่นะคะ ให้เป็นแจกันใช้งานได้มีประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ เราก็ได้แจกันสำเร็จรูป1ชิ้นนะคะเพื่อนๆในเช้านี้ให้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ สวยหรือไม่สวยอย่างไรก็ติชมมานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สมทรงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่ได้ดูแลสวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามาก็คิดไอเดียสักอย่างหนึ่งมาทำงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะเพื่อมาตกแต่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ วันนี้สมทรงก็จะตกแต่งแจกันนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวผู้การใช้งานเขาก็จะทนนานมากๆเลย เพราะว่าเขาเป็นไม้นะคะ เป็นไม้มะม่วงค่ะ แล้วเราก็เอามา ขัดเกลากลึงค่ะ สมทรงก็ได้เตรียมแจกันมา แจกันอันนี้ทำด้วยไม้มะม่วงนะคะ ส่วนเชือก ก็ทำจาก กาวร้อนแตะตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอามาแตะที่ คอแจกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ ศึกษาได้นะคะ เรื่องความรู้ เพราะว่าสมทรงจะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ แต่งเส้นโบให้ดูรู้สึกว่ากลมๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ศึกษาได้นะคะ เรื่องความรู้ เพราะว่าสมทรงจะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ สมทรงก็มาฝากไอเดียสวยๆ ผลงานสวยๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันในยามเช้านะคะ วันนี้ ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจหรือว่า เราก็อาจจะผูกโบให้กับแจกันของเรานะคะ เราก็ใช้เชือกกล้วยนี่แหละค่ะพันรอบๆนะคะถ้าอยากทำนะคะก็สามารถปรึกษาสมทรงได้ทาง Facebook ของสมทรงบุญนำมานะคะสมทรงอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ สามารถไปสวัสดีค่ะปรึกษาได้นะคะเรื่องความรู้เพราะว่าสมทรงจะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้ล่ะค่ะ ให้กับผู้ที่ต้องการหรือผู้ที่สนใจดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อว่ามีชิ้นงานสวยๆในบ้าน เราก็สามารถนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เราพันแค่ประมาณ3รอบก็พอแล้วนะคะ3รอบเราก็พันนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ เราพันแค่ประมาณ3รอบก็พอแล้วนะคะ3รอบเราก็พันแต่งเส้นโบให้ดูรู้สึกว่ากลมๆนะคะประมาณนี้นะคะ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามาก็คิดไอเดียสักอย่างหนึ่งมาทำงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะกาบกล้วยนะคะเพื่อนๆต้นกล้วยเราเอามาตากแห้งแล้วเราก็เอามาทำเป็นเชือกเส้นหนาๆแบบนี้นะคะเราใช้วัสดุจากธรรมชาติ กาวร้อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อใช้ในการตกแต่งเส้นโบให้ดูรู้สึกว่ากลมๆนะคะประมาณนี้นะคะ ไปเราก็นับไปนะคะน้อยไปไหมคะ3รอบก็โอเคอยู่นะคะโอเคอยู่ ก็ได้3รอบแล้วนะคะตอนนี้เราก็ใช้กาว เพื่อมาตกแต่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะวันนี้สมทรงก็จะตกแต่งแจกันนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวเพื่อมาตกแต่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะวันนี้สมทรงก็จะตกแต่งแจกันนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวศึกษาได้นะคะเรื่องความรู้เพราะว่าสมทรงจะแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆได้สวัสดีค่ะโบค่ะเพื่อนๆผูกเป็นโบก็ไม่ยากนะคะแค่ผูกเงื่อนเฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกให้สวยๆแล้วก็ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามาก็คิดไอเดียสักอย่างหนึ่งมาทำงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะผลงานของสมทรงมาตลอดระยะเวลาอย่าลืมนะคะดูผลงานของเพื่อนๆให้จบและก็ให้รางวัลเพื่อนๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้เพื่อมาตกแต่งผลิตภัณฑ์ของเรานะคะวันนี้สมทรงก็จะตกแต่งแจกันนะคะ เราก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวว่าอยากทำนะคะก็สามารถปรึกษาสมทรงได้ทาง Facebook ของสมทรงบุญนำมานะคะสมทรงอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ สามารถโบค่ะเพื่อนๆ ผูกเป็นโบก็ไม่ยากนะคะแค่ผูกเงื่อนเฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกให้สวยๆ เราทำจากเชือกกล้วยเหมือนกันนะคะเส้นโบเราก็จะใช้ ทบครึ่งนะคะ ทบครึ่ง กาบกล้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นกล้วยเราเอามาตากแห้งแล้วเราก็เอามาทำเป็นเชือกเส้นหนาๆแบบนี้นะคะเราใช้วัสดุจากธรรมชาตินี่สวัสดีค่ะ ดีดักประมาณสัก 3-4 ปีถ้าจะได้นะคะแจกันใบนี้อายุหยิบมาแล้วก็มาตกแต่ง ให้สวยงามได้โดยไม่ยากนะคะ แจกันอันนี้เป็นแจกันเก่านะคะ ซื้อมาก็หลายปีชมทำอยู่นะคะตอนนี้ ก็จะมีเศษดอกไม้มากมายที่นี่ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสวยหรือไม่สวยอย่างไรก็ติชมมานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สมทรงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่ได้ดูแลกาวร้อนแตะตรงจุดนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอามาแตะที่ คอแจกันค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสวยหรือไม่สวยอย่างไรก็ติชมมานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สมทรงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่ได้ดูแล เราก็อาจจะผูกโบให้กับแจกันของเรานะคะ เราก็ใช้เชือกกล้วยนี่แหละค่ะพันรอบๆนะคะถ้าอยากทำนะคะก็สามารถปรึกษาสมทรงได้ทาง Facebook ของสมทรงบุญนำมานะคะสมทรงอยู่ที่จังหวัดลำปางค่ะ สามารถหยิบมาแล้วก็มาตกแต่ง ให้สวยงามได้โดยไม่ยากนะคะ แจกันอันนี้เป็นแจกันเก่านะคะ ซื้อมาก็หลายปี กาวร้อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อใช้ในการตกแต่งนะคะให้เป็นแจกันใช้งานได้มีประโยชน์ในการใช้สอยนะคะ เราก็ได้แจกันสำเร็จรูป1ชิ้นนะคะเพื่อนๆในเช้านี้ สวัสดียามเช้านะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ตื่นเช้ามาก็คิดไอเดียสักอย่างหนึ่งมาทำงานให้เพื่อนๆได้รับชมกันโบค่ะเพื่อนๆ ผูกเป็นโบก็ไม่ยากนะคะแค่ผูกเงื่อนเฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกให้สวยๆแล้วโบค่ะเพื่อนๆผูกเป็นโบก็ไม่ยากนะคะแค่ผูกเงื่อนเฉยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกให้สวยๆแล้วสมทรงก็มาฝากไอเดียสวยๆผลงานสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันในยามเช้านะคะวันนี้ถ้ายังไงเพื่อนๆสนใจหรือว่าล่ะค่ะ ให้กับผู้ที่ต้องการหรือผู้ที่สนใจดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อว่ามีชิ้นงานสวยๆในบ้าน เราก็สามารถไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสวยหรือไม่สวยอย่างไรก็ติชมมานะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้สมทรงก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากที่ได้ดูแลไปเราก็นับไปนะคะน้อยไปไหมคะ3รอบก็โอเคอยู่นะคะโอเคอยู่ ก็ได้3รอบแล้วนะคะตอนนี้เราก็ใช้กาว แล้วเราก็ตัดแต่งปลายเชือกค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้กาวเลยนะคะ กาว สวัสดีค่ะ ผลงานของสมทรงมาตลอดระยะเวลา อย่าลืมนะคะ ดูผลงานของเพื่อนๆให้จบ และก็ให้รางวัลเพื่อนๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้สมทรงจัดทำงานชิ้นนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่า งานดอกไม้ที่สมทรงทำอยู่นะคะเพื่อนๆ ดอกไม้เยอะแยะมากมายที่แต่งเส้นโบให้ดูรู้สึกว่ากลมๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผลงานของสมทรงมาตลอดระยะเวลา อย่าลืมนะคะ ดูผลงานของเพื่อนๆให้จบ และก็ให้รางวัล